สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการที่มีชื่อว่า Shake Put Up
เย้ ครับผมวันนี้เราอยู่ในมอที่ค่อนข้างเงียบสงบนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่เปิดให้เรียนนั่นเองวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ครับผม ผมถ่ายรูปเลยครับผมบอกขนาดนี้
โอ้ นี่แต่งแต่งตัวมาเหมือนแบบรู้ว่าใช่วันนี้เราจะมาถ่ายรูปนั่นเองแต่ว่าไม่ใช่การถ่ายรูปธรรมดาครับผม
เออ ใช่ครับ ยังไงครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนอ่ะเรียกว่าไปดูสถานที่ถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะเลือกมาสามที่ให้มาวินเลือกมาสามที่แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกัน
อ่า บอกเลยว่าคลิปนี้นะครับน้อง Freshy หกสามที่จะเข้าใหม่เนี่ยนะครับดูสถานที่ไว้เพื่อแบบอัพรูปลงใน
ใช่
ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
เอออะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ถ่ายรูปนั่นเองเอาว่าความชอบส่วนตัวเลยนะอืม
ใช่ครับ สามที่นะ
สามที่พอโอเค
โอเคแล้ววันนี้นะครับเราจ้างตากล้องมาด้วยนะครับเป็น professional เลยนะของมหาลัยนะบอกเลย
อ่านี่จ้างตากล้องมาใช่ ใช่นี่ปกติคนนี้ไม่ได้มีคิวง่ายๆนะครับผม
นี่ อ่าเต็มทุกวัน
ไม่มาขี้เกียจ
โอ้ยมา
เออแล้วเรียกตากล้องมาดูวะ
นี่ฮะอ๋อนี่โฉมหน้าของเราตากล้องนะ
เอ เออวันนี้เรามีตากล้องมาด้วยแล้วก็แอบเอากล้องมาถ่ายเองด้วย
ทำงานมากี่ปีแล้วครับไอ้จริงไม่ได้ถือว่านานมากนะคนนะที่เอายังครับไงบ้างครับประสบการณ์การถ่ายรูป
ยัง
อ่าทำมาร้อยปีแล้วครับ
อ๋อร้อยปีแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
ร้อยปีนะฮะโห
อ่ายี่สิบครับ
อ๋อเราทำมาร้อยปีนะครับผม
ยี่สิบแต่ทำมาร้อยปี ไปถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ
ไปถ่ายรูปดีกว่า พูดพูดแล้วไม่มีสาระไปทำอะไรมีสาระดีกว่า
เออ ไปครับผม
โอเคไป ที่แรกเลยเดี๋ยวของผมก่อนนะที่แรกก็คือตรงนี้นี่แหละตรงนี้เรียกว่าลานหูกวางปกติเด็กทุกคณะทุกสาขาเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ปกตินี่เก้าอี้นี่คือเต็มหมดเลยนะถ้ามาช้าเรียกว่าไม่ได้นั่งเลย แต่ผมชอบตรงนี้ที่ว่าเนี่ยบางทีมันจะมีแสงลอดมาจากนี่พระอาทิตย์ เออก็ให้พูดก่อนก็ได้
อ๋อโอเคครับ
พูดก่อนก็ได้ใจเย็นนะครับผมนี่ปกติมันจะมีแสงลอดจากต้นไม้นี่แสงพระอาทิตย์ลอดมามันก็จะแบบเออได้แสงได้เงาหน่อยเรียกว่าตรงนี้ก็ทีเด็ดอยู่ครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูรูปเลยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนนี่แต่งตัวมารอถ่ายรูปเลย เอาแบบหล่อเท่หล่อเท่อะ ได้
ต่อไปนะครับเราจะพาน้องๆหนูๆนะครับไปดูสถานที่ที่ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีและสถานที่นี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็น artist นะฮะ นี่นะทุกคน
<laughs>
คือทางเข้าของมหาลัยเรานะฮะจะเป็นทางยาวนะฮะแล้วก็แสงอาทิตย์ตกพอดีนะฮะซึ่งตรงนี้นะจะมีเขาเรียกว่า
คือเคยพาสาวเดินมา
พาอะไรอะไร
ก็คือปกติจะพาสาวเดินเข้ามอเดิน
ไปไปหมดหมดคิว วินมึงบังน้องเขาป่ะน่ะ
อ๋อเหรอ
ต่อไปนะเราจะไปถ่ายกันที่ศูนย์มีเดียนะฮะทุกคนฮะก็สถานที่ที่ดีนะฮะทุกคนเพราะว่าตึกเนี่ยมันเป็นตึกที่แบบว่าด้วยความที่องค์ประกอบมันเป็นแบบสูงมากใช่ไหมอะไร
เฮ้ย แต่วันนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยคนรู้ได้ไงวะเนี่ยอ่ะ
ก็รู้ใจไง
อันนี้นะฮะผมเป็นโรงจอดรถเนี่ยของบุคลากรอาจารย์นะครับผมแล้วก็เป็นพวกแบบว่าช่างของมหาลัยทุกคนนะอยู่ในนี้นะครับผมมันเป็นมุมที่แบบว่าคลาสสิกนะทุกคนต้องถ่ายแบบว่าเรียกว่าเขาเรียกว่านะมีฝีมือนี่ไงถอยถอยออกไปที่ผมนี่ผมหน่อยนี่นะเราจะจะถ่ายกันแบบว่ายืนแบบว่าตรงๆเลยทุกคน
ของผมนะครับผมก็ใกล้ๆไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่เดินตามมามันก็คือที่ที่มาวินพูดเมื่อกี้คือตรงศูนย์มีเดียที่เลือกตรงนี้เพราะว่า
ไปไหนอะนี่ไม่อยากศูนย์ไม่เดีย
โอ้ยจะถ่ายกับป้ายเลยเหรอ
เอาถ่ายคู่ศูนย์ไม่เดียไหมอะ Shake put up
ศูนย์มีเดียก็คือที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆมีสตูดิโอรวมถึงเป็นที่เก็บอุปกรณ์ของคณะนิเทศมีห้อง MacBook มีสตูดิโอครับผมมีอุปกรณ์ต่างๆมันจะเป็นกล้องไฟอะไรอีกมากมายแต่คืออยากถ่ายเราก็จะถ่ายนะฮะเอาไป
ทุกคนเขาแบบไม่ได้เท่ในตัวเขาก็ทำอะไรก็ไม่เท่ครับ
โอ้ยนั่งไม่ได้
อะไรอ่ะ ก็แบบนั่งด้วยไง
อ๋ออยากมีลูกคู่
อืมลูกคู่
อ๋ออยากมีลูกคู่
อ่ะต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะสถานที่นี้นะอยู่ใกล้จากตึกมีเดียนะครับเป็นสถานที่ที่เด็กวิศวะช่างยนต์ใช่ไหม
ใช่มาเป็นเกี่ยวพวกวิศวะอยู่
อ่านะครับเขาจะทำรถแข่งนะฮะก็คือรถซิลโคคาร์นะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูใช่นี่เลย
แล้วบอกเลยว่าตรงเนี้ยน้อยคนที่จะมาถ่ายนะเว้ยคือน้อยมากปกติไม่ค่อยเห็นเลยมันได้อารมณ์กลิ่นเด็กช่าง
ใช่ เออแน่แบบเราได้กินขึ้นจมูกเลยฮะ
เนี่ย เออกินกินกินน้ำมันเครื่อง
แม่กินจักรแลเหม็น
เอาเหรอ
Shake put up จะเอาเสื้อมาคลุมทุกคนเปลี่ยนบ้าง
ครับผมแล้วที่สุดท้ายของผมก็คือ ที่สุดท้ายของผมคือลานจอดรถแต่จริงๆอ่ะถ้ามันวันเรียนปกติรถอาจจะเยอะหน่อยอาจจะต้องแบบเย็นๆเย็นๆอาจจะพอได้อยู่เดี๋ยวพาไปดูนี่อาจจะเป็นตรงกรงและความ street นิดๆไอ้บินเฮียแม่งทางลาดด้วย ครับผมนี่ก็เป็นสถานที่เล็กๆน้อยๆภายในมหาลัยเนาะ
ใช่ครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะทุกคน
ใช่จริงๆยังมีอีกเยอะอันนี้คือเรายังไม่ได้เดินไปทางซิ่งนู้นเลย
ใช่ อ่านะครับเพราะว่าด้วยความที่เขายังตอนนี้เขามีงานอยู่ไงเราเลยไม่ได้ไป
อ่า พูดตรงๆพูดตรงๆคือมันไกลครับผม
มันไกลครับ ครับผมเรา
นะก็เลยยังไม่ได้ไปถ่ายแถวนู้น
อ่านะแต่ว่าเยอะมากนะเยอะมากมีทั้งทูคอฟฟี่อะไรที่แบบฮิตๆนะ
จริงๆตรงนู้นก็สวยเยอะใช่เยอะเยอะ ใช่ใช่นี่
ทูคอฟฟี่สนามบอลอะไรเงี้ยคือฮิตมากตรงนั้นนะคือสวยจริงนะครับผมเป็นธรรมชาตินะครับผมก็
ใช่ ใช่สามารถใช้ถ่ายรูปเล่นหรือใช้ทำงงทำงานเนาะ
ใช่ ใครว่างๆก็ตรงไหนก็จัดเลยเผื่อจะมีไอเดียที่ดีกว่าพี่ก็ได้นะ
ใช่เรามาถ่ายดู แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเห็นที่เรายืนอยู่หรือไม่ท่าน
ฟลิง่โอ๊ยตกปะเนี่ยอย่างเงี้ย
นี นี่คือเขาเรียกว่า gravity ใช่ไหม gravity เรียกว่าเป็นเอ่อ
อ่า
สาม ดีเพราะว่า
ทางม้าลายสามดีครับ
เพราะว่าถ้าไปอยู่ตรงเนี้ยที่รูปกล้องอ่ะเห็นรูปกล้องไหมเนี่ยพอถ่ายตรงนี้ปุ๊บเหมือน
อ่า
สาม ดี เลย
ใช่มันจะแบบ
นี่อันนี้เหมือนเรากำลังยืนอยู่เลยเว้ย
แบบนี้เออนี่เราลอยได้อันนี้
เออ เนี่ยเท่ดูในกล้องเท่ ก็ถ้ามาก็ลองมาถ่ายเล่นได้ตามสถานที่ที่เราแนะนำก็ลองมาถ่ายได้นะ
ใช่ครับผมโอเค
หรือว่าถ้ามีใครแบบมองแล้วแบบตรงไหนสวยๆก็ลองถ่ายแล้วก็มาแชร์กันได้นะครับผม
ครับผมอย่าลืมนะฮะที่นี่เลย SPU Sripatum โอเคครับผม
ครับผมก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมยี่สิบเก้านี้
อย่าลืมนะครับยี่สิบเก้านี้มีงานอะไร
ผมงาน SPU Live นั่นเองก็คืองานประถมนิเทศนั่นแหละถ้าพูดได้ถูกเนาะ
อ่านะครับผม ใช่ ซึ่งในไลน์นี้นะครับผมมีแขกรับเชิญมานะครับซึ่งทุกคนเนี่ยรู้จักอย่างดีแน่นอน
ยายพูดชื่อไปใครไม่รู้จักก็
ไม่ใช่แล้วไม่ต้องมีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
อืมจริงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้อะคิดว่าต้องรู้จัก
ใช่คนนี้ดังมากนะครับผมพูดเร็วไม่อย่าพลาด
ดังมากใครวะ ใครวะ
ก็พี่นั่นไง
ไหนไหนลองกระซิบดิ
ก็ติดฟันไหม
โอ้
รู้จัก
กิน
อ๋อ
เอ้ยหยอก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 โอเค
โอเคทุกคนนะครับดูได้ครับยี่สิบเก้านี้นะครับผมผ่านไลฟ์มือถือดูได้นะในคอมดูได้นะครับผมนะครับ
ครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์ด้วยแล้วก็สรุป
ฝากด้วย
อี พี นี้
เราขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรดีเดี๋ยวเรามาแชร์ใหม่
โอเคไว้เจอกัน
ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เอ๊ะ
แหม